สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ อัปเดตอีกเทื่อต้นเที่ยงเที่ยงครับ โอ้ยเวทีพระท่านตั้ง สาดเสือ เต็มสนามเลยพี่น้องเอ้ย การจองสาดจองเสือที่ดีต้องจองแบบนี้ครับ
โอ้ยเสียบี้
ปักหลักเลยครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่บ่อยากออกกล้องเสียบี้
เฮ้ยกระทายข้างหลังเห็นแน่นี่โปรโมทนี่ครับ ร้านบอยคอมพิวเตอร์ เอฟ ซี พลังเงียบนี่อุดหนุนกันหน่อยเด้อ
เอฟซีตั้งแต่เจ็ดปีพุ่นเลย
เจ้า เจ็ดแสดงว่าเจ็ดปีก็ต้องท่านเซบียุคแรกๆตัวนี้
ตั้งแต่พ่อแหลมเราเขามาใหม่ๆ
โอ้ก็แสดงว่าตั้งแต่เซบียุคแรกๆเลยตัวนี้
งานเห็นเจ้าเกิด ข่อยพวกมัน
ครับ การจ้อง ที่นั่งที่มั่นคงเลยแน่นอนครับตอกหลักเลยครับนี่ครับ อยู่ถ้าตอกหลักสิบ่มีผู้ใดผู้ใดหารดึงออกดอก จังไดก็อยู่คักๆ อัปเดตครับทีมงานมาถึงแล้วครับทีมงานรถบัสมาถึงแล้ว ทีมงานรถบัสมาถึงแล้วครับ โอ้ ครัวก็มาถึงแล้วครัว เชฟกระทะเหล็กเรามาถึงแล้ว <coughs> มูเจ้าบ่ได้ไปเฮือนดอกจังซี่
เป็นหยังมาสิโพดสิบ้าแท้
ล่มปิ้วปึ๊บเจ้าก็แล่นมาเบิ่งสาดเจ้า
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ได้ทำมาหากินหยังเลย
เอ อ
พวกแม่บ่ได้ทำมาหากินหยังอีหลี
บ่ได้ไปใส่อีหลีแหละ
โอ้ยตามเป็นนี้หมอลำกับหมอลำดีอะโพด
เพื่อ นั่น ถามมึงก่อนถามมึงก่อน
นั่นแหละ
แม่หูจักบอดโจ้บ่
รู้จักจ้าสวัสดีจ้า
หน้าตามันเป็นจังได
โอ้ยหล่อจ้า
เจ้ถ้าเห็นตัวแท้สิรอก็นี่อีก
แมนเพิ่นมาตัวแท้หล่อได้แต่ว่าติดตามอยู่ตลอดจ้าฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มจ้า
เจ้ หูจักอุ้งยิงบ่บัดนี้
ฮู้จ้า
โอ้เบิ่งสุมือว่า
แมนเบิ่งทุกมือจ้า
เบิ่งทางไหนล่ะ
ดีหลายมัก
เบิ่งเบิ่งกันขอเช่น
โจโจ
เจ้
ผู้นี้
เพีย
ขนาดนี้
เบิ่งแล้วก็ให้น้ำก็อยากเว้า
ติดตาม
เจ้ โอ
ตอนวันเกิดนั่นเองคักตอนนั้นได้เงิน
้
ให้ก็ให้นะมือนอนให้อยู่นี่แหละท่านบอก
มือมือนี่ มือนี่ต้องมาเตเว่นเด้อ
จ้าเว้นอยู่แล้วล่ะศาสตร์กับปูไว้แล้ว
ปูสาดกันหนึ่งโมงกว่า
มาให้กำลังใจเพิ่นเตเว่นเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าจ้า
เออนั่นล่ะมาให้กำลังใจเตเว่นแน่
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่นั่นน่ะเพิ่นเลี้ยงนั่นกันซื่อๆบ่เข้าใจกันซื่อๆ
บ่ต้องกินบ่ต้องเฮ็ดหยัง
แม่นเดี๋ยวเพิ่นปรับความเข้าใจกันเองดอกครอบครัวเพิ่น
ใจกันแล้วจ้า
เฮาบ่เว้าเฮาบ่เว้า
จ้าจ้า
โดนๆวันนี้แม่ทางงานได้จัดเทื่อนี่
อันโอ้ตาโควิดพุ่นแล้วเนี่ย
โดนแล้วโดน
เด้อ
อันสาวน้อยเพิ่นก็มา
แล้วจ้ะ
สาวน้อยก็มา
พศหกศูนย์บ้านหลัง
บ่โอ
จ้างมา
หลังนี้เพิ่น้จ้างมาปีหกศูนย์จ้า
นี่บ่ ปีหกสิบเนาะ
เล่นนี่ล่ะเล่นอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ตัวแกงว่า
สอดตัวพวกฉัน
ว่าแหงคัก
ฉันสอดบ่หือหรือเพิ่นบ่สอดฉันบ่สอดดอก
ออกมาดีนุ่งชุดมาที่มาใส่บาตรแล้วก็
ด่าฉันบ่สอดหรอกมื้อน่ะ
เข้า
จำได้อยู่
ไปใส่บาตร
ยายเสดว่าตะพ่อสอนหยังเกาะ
พระจองหกศูนย์เนาะ
หกศูนย์นั่นล่ะถามเรา
เอาในหลวงยานั่นเด้
อยู่แจ้งว่ามันนี่
จ้าจ้านั่นล่ะแล้วว่า
แจ้งจ้า
เอออยู่เป็นหมู่หมอลำ
มันหลายปีแล้วหกปีแล้วจ้า
เป็นหมู่กันอยู่เนี่ยโอ้ยโดนโดนได้เบิ้งเทียนึงก็สิแจ้งคุณละ
เพิ่นก็ ตะกี้เพิ่นก็
ครับ
อยากนอนก็นอนนับเพิ่นว่า
บ่ทันนั่นปานนี้
อ่า
นอนเป่า
อยู่จนแจ้งเด้ออยู่น้ำหมอลำจนแจ้งเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าแจ้งแจ้งแจ้งอยู่แล้วจ้า
จ้า
หมู่บ้านนี่จักหลังคาเรือนแม่
ห้าร้อยกับหก
เปิด
สามหมู่บ้านจ้าหมู่สองหมู่สามหมู่สี่
ห้วยสิบ่อัญญะที่คน
โอ้
หาย
ยบ่ต้องห่วงหมดตะวัน
จ้าโอ้ใจมันจันแล้วว่าเอาโทรศัพท์มา
อ่าบอกเป็นอย่าง
หม
ว่าเฉพาะแต่บ้านหูมู่บ้านนี้
มา
อมแอมเนี่ยเป็นสิบสิบ
ฝากบอกผัวมัน
เว้าให้หมอลำเป็นตาดีใจแท้
จ้าดีอยู่แล้วจ้าดีใจอยู่แล้ว
ผู้ใดโทรมา โอ้แก
เพิ่นก็ยังว่ามาแต่เมืองเลยมานอนอยู่แต่เมื่อวานนี้
โห จ้าจ้า
โอ้จากเมืองเลยก็มา
ที่สะเกตกับมา
โอ
โอ้ยเห็นหอบ้สาดแต่เพิ่นนั่นมาถ่ายคลิปด้วยกันเลยว่า
โอ้มือดอกแบดอ่ะ
พา
เออ
แบดก็มือดอก
กันหอบสาด
เวอร์เวอร์ แม่แล้วสิมาเบิ่งเวอร์
ได้ละ
เล่นตลกเนี่ย
เอ้ยดีเด้เนี่ยบ่ไว้แต่งตัวบ่เป็นจังซี่เนาะ รูปหล่อก็ได้จังไดไปแต่งตัว
แต่เพิ่นก็บ่แต่งตัว
เออเนี่ย ยายเวอร์ยายเวอร์วะน่ะ
แม่นครับยายเวอร์ตัวเป็นๆล่ะเนี่ย
จ้าโอ้ จ้า
โอ้บ่ผู้ดีแต่ล่ะพญาแหลมอยู่ไหนพญาแหลม
เออเออแต่งตัวบ่ต้องเป็นใจดอก
พุ่นดิ
ใส่ล่ะแล้วอยู่ใส่
พญาแหลม
นั่นเองย่างหมวกดำๆนั่นดิ
อ้าวนั่นสิกับยายเราอ่ะ
แม่กันนั่นด้วยล่ะเอิ้นมาดู
ยายแหลม
พญาแหลม
เอฟ ซี จะเอาเงินให้เนี่ย
เป็นแล้วแต่นกน้อย
มานี่หน่อย
นี่แหลมเนาะ
มานี่หน่อย
นี่น่ะเราอยู่มาเจ็ดสิบแปด
เอากับ
เอาเพิ่นนั้นแจ้งสวยมา
บอสบอสกันยังว่าพ่อแหลมพ่อแหลมอยู่
บาด อันนี้เราแต่งตัวมาเบิ่งหมอลำบ่เนี่ย
โอ้ยจะมาจองว่าวันนี้อัน เพิ่นจะพาเพิ่นปูหมองไหน
นั่นน่ะ
อันเนี้ย
จ้า
เวทีฮอดสายจ้า
โน่น
นี่แล้ว
แดงแดงนั่นน่ะเนี่ยฉีดไว้
เพิ่น
มันมันจีบไว้เนี่ย
เลยตลาดน้ำกันน่ะ
ใช่ไหม
แม่นครับ
หอบสาดมาปูไว้กะโอ้เนาะ เห็นตะบานอื่นมาถือบ้านเจ้าของมาเนี่ยโอ้ยแหงปันได
พญาแหลมมา เมียเราเป็นปุ๊บปุ๊ดีดีๆเนาะยายเราอะ
สิได้เห็นปันดอก เอากะธรรมดาเนาะ
เด้
แต่ว่าหมอลำบ้านอื่นมาไปเด้อจ้า
มาเตเว่นเด้อ
จ้านี่แม่บ้านอยู่นี่แม่เนี่ยเนี่ยฟากหลังนี้
สิได้ ใช่ โอ้สิได้จับมือล่ะ
จ้า จ้าโอ้ยแหงมาสิไปจับมือสิไปติดลูกสาวอยู่ด้วย
ถ่ายรูป
จ้าโอ้ยบ่ทายบ่ทายบ่จะเอาลูกวันนี้กับเขาเอาลูก
อันนี้ก็เอาลงอ่ะนะเนี่ย
บ่ได้แต่งโกไปหดผักมาตะนา
ลงเด้อฉันทีละที่จริงมันลงแล้ว
อันนี้อันนี้ทั่วโลกทั่วไทยเลยครับนี่
นั่นล่ะก็ว่านี่ล่ะ เห็นไปหมดแล้วตะดอกลูกก็สิเห็นแล้วเนี่ยปวดท้อแม่แม่ว่าติ
เออ
อืม สิไป
สวัสดีครับ
โอ้ยมันกับลายช่อง
สวัสดีครับ เมื่อแม่เมื่อแม่
ฮะ
เมื่อแม่
เหนือเป็นอย่างย่านรักษาที่เสีย
ว้ายจังไดศาสตร์เสีย มาปูศาสตร์
มาเป่าศาสตร์เลยจ้า
เดียว ศาสตร์
รถหมอลำบนท่านแม่แม่
เล่าเฝ้าศาสตร์แล้ววะ
บ่มากันซะ
มาเป่าศาสตร์
อ๋อ
แค่ลมปิ้วซื้อแล้วก็พอแล่นไป
มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาครับ
จ้า
สาวน้อยไปเล่นไซนี่แต่หาก
จ้า
มาเล่นไซภูมิแปลกนี่ครั้งแรกที่ผมเห็นว่ามาปูสาดละล่อหลายปานนี่นะ
จ้า
ครั้งแรกจริงๆครับเนี่ย
โอ้ครั้งแรกแต่
เทพกับโทรมาบอกว่าปูไปสาเด้อ
บ้านก็อยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละจ้าใครอยากอาบน้ำ
ว่าแม่นต่างประเทศผู้นี้มามือเนี่ยว่ามันแต่
อันนี้ของแท้ตัวนี้
ก็ไปอาบ
กรุงเทพ
มาใช่ภูมิของแท้ตัวนี้ครับภาษา
แม่น
ทั่วประเทศเลยจะมาทุกจังหวัดเลย
ครับ
เพิ่นถามว่าแม่นเพชรแม่นสาวน้อยไปรถแบงค์แท้บ่เอาแท้มันบ่แม่นปลอมแต่มันจ้างตั้งสามแสนบ่วางจ้ะ
มันมีปลอมอยู่ตี
ของปลอมจ้ะ
บ่ปลอมบ่
ว่าปลอมหรอกเนา
ของปลอมไปเมื่อไห
ปลอม
ะ
ร่ของปลอมเก็บสัตว์เมื่อ
ถ้าวัดโจอ่ะวัดปลอมหรอกวัดโจอ่ะ
ของปลอมมันนี่ของปลอม
โอ้
ปลอมจังไดติดตามอยู่ตลอดนี่ค่ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็บ่นอนเด้อค่ะ จนว่า
ตัวบ่ได้
พอเฒ่าถามว่า
ตัวบ่ได้
เบิ้งอยู่ไหน
ยายยายข่อยถามได้เจ้าแม่นเป็น
เออเราก็ติด
มักหาเบิ้งไหนนี่
ประสาทหรือเจ้าว่าเป็นหยังว่าซั่นมัน
เนี่ย
กันว่านั่นติ
โอ้ยโคนมักกะสิบ้านคือกันที่ซั่นดอก
บ้านสาวน้อยแล้วมาถาเบิ่งมืด
เออ
ก็เปิดพ่อไปแล้วก็ข้านไป
จ้า แต่ว่าติดตามตลอดช่องใดช่องใดเปิดไป
จ้าบ่กันบ่ติดตามแล้วเบิดเบิดเบิ่งเป็นแล้วก็แล้วไปบ่ได้สนใจ
เลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่ง
เอาเข้ามาส่งอยู่นี่ล่ะ
เออไปไปไปจานที่เสียไปเอาของมาส่งเด้อ
เพิ่นจะเอาเขามาส่งแก
จ้า
เมื่อเราบ่สิเบิ่งให้ดอกไปผู้ละยี่สิบบาทมามาสิเบิ่งให้ โพดพวกพวก
เพิ่นยืดเฝ้าศาสตร์ครับยันศาสตร์เสีย ยันศาสตร์ยันเสื้อเสียเพิ่นมากันยืดเฝ้าศาสตร์
เบิ่งนี่บ่เบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งนี่บ่
จ้ายืนเฝ้าศาสตร์จ้าย่านศาสตร์เสีย
เออ
สาวน้อยนี่ติ
อุ้งอิงพักที่ไหนคะตอนนี้
อีหลาอีเนาะผู้หนึงกันเนาะ
ครับ
อุ้งอิงพักที่ไหน
พักอยู่รีสอร์ทครับ เดี๋ยว
เฮ้ยเบิ่งแต่ใน
รีสอร์ท
แรงๆ
โทรศัพท์
ที่ตอนนั้นที่ว่าสิไปนอนบ้านพอนนท์จ้ะ
แหละก็มา แม่นแหละ
โอ้ลาของน้ำยาสะอาดเลยค่ะ
เจ้าเป้าพื้นในวัดงามเนาะแม่เนาะวัด
แม่น โอ้ยว่าเด้
เอาคลิปนี้มาโสครับ แม่ๆครับ เอฟ ซี อุ้งอิง เอฟ ซี บอดโจ เอฟ ซี สาวน้อย เอาฝากติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีครับสิมาอัปเดต เพิ่นเอาเสื้อเอาสาดผูก ติดกันไว้ตัวเพิ่นยันถึกดึง <coughs> เอาฝากไว้สำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ